รับไปซะ พวกเราหนีก่อน วิชาดาบทลายขุนเขา หลังจากนั้นไม่นาน เยี่ยมเลย ตอนนี้ข้ามีหินเลือดทั้งหมดอยู่ห้าก้อน และพวกมันอย่างต่ำๆก็อยู่ขั้นที่ห้าของอาณาจักรไคหยวนอีกด้วย น้องสาว เจ้าว่าหินเลือดนั่นมันไม่น่าขยะแขยงไปหน่อยงั้นหรอ ข้าพอจะมีหินเทียนหยวนอยู่ เจ้าอยากลองกินด้วยไหม ไม่ ข้าไม่อยากกิน นี่คือหินเทียนหยวนระดับสูงเลยนะ เจ้าไม่อยากกินจริงๆงั้นหรอ แล้วถ้าอย่างนั้นเจ้ากินอะไรได้บ้างล่ะ เจ้ากินเนื้อหนูได้ไหม ข้าน่ะย่างเนื้อหนูได้อร่อยมากเลยละ หืม ข้าไม่กินหรอก ข้ากินได้แต่น้ำค้างเท่านั้นแหละ ดื่มน้ำค้าง มันอร่อยงั้นหรอ ข้าดูดซับหินเลือดทั้งห้าก้อนนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่บรรลุผ่านขั้นที่ห้าสักที นี่มันยากกว่าที่ข้าคิดไว้อีกนะเนี่ย ภูเขาสั่นสะเทือน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน นายท่านมีวิญญาณชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกำลังคืนชีพ วิญญาณชั่วร้ายงั้นหรอ เจ้าหมายถึงยักษ์โลหิตงั้นหรอ ไม่ใช่ ยักษ์โลหิตนั้นไม่มีวิญญาณแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความชั่วร้าย แต่คราวนี้เป็นวิญญาณชั่วร้ายที่คืนชีพ วิญญาณชั่วร้ายคืออะไร ในตำนานกล่าวไว้ว่าภูเขาโลหิตนั้นเป็นสถานที่ฝังเทพอสูรโบราณ นี่มันเกี่ยวกับตำนานนั่นหรือเปล่า เดี๋ยวมีคนกำลังมาทางนี้ มีมากกว่าสิบคนเลย ถ้างั้นพวกเราไปหลบก่อน พวกเจ้าตรงไปข้างหน้า ข้างหน้านี้เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วที่ไม่มีใครเข้ามาค้นหา หลังจากค้นหาแล้วพวกเจ้าสามารถกลับไปยังยอดเขาและรอการแย่งชิงมรดกของจักรพรรดิหมิงได้เลย ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าลีซ่งเทียนซ่อนตัวอยู่ที่ไหน และเขาก็ไม่เคยปรากฏออกมาเลย ผู้ชายคนนี้มีกลอุบายมากมาย ทางที่ดีสำหรับเราหลังจากที่พบเขาแล้วคือเราต้องฆ่าเขาให้ตายทันที โฮหาจุน ครั้งสุดท้ายที่ข้าต่อสู้กับลีซ่งเทียนในการประลอง เจ้ากล้าทิ้งข้าและหนีไปงั้นหรอ ถ้าเจ้ากล้าทำแบบนั้นอีกครั้งล่ะก็ ข้าจะเป็นคนสังหารเจ้าเอง ไม่ไม่ไม่ ครั้งที่แล้วมันเป็นแค่อุบัติเหตุ ตอนนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องลงไปตามหาหลีซ่งเทียน ตามหาทุกที่ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ซะ หลีซ่งเทียนตอนนี้เหลือเพียงคนเดียวแล้ว และเขาสามารถไปถึงระดับไคหยวนได้ก็เพราะเขาแย่งชิงหินเลือดมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเอง ผู้ชายคนนี้สามารถซ่อนตัวได้ดีมาก แต่น่าเสียดาย ตราบใดที่พวกเราพบเขา เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ข้ามีวิธีที่จะทำให้ลีซ่งเทียนออกมา ตราบใดที่เขายังอยู่ที่นี้ ข้าจะทำให้เขายอมออกมาเอง เจ้าจะทำยังไง ไม่ต้องห่วง ตราบใดที่ลีซ่งเทียนอยู่ที่นี้ เขาจะต้องปรากฏตัวออกมาแน่นอน ลีซ่งเทียน ฟังนะ ตอนนี้เฉินหลินกับลีนิว เพื่อนของเจ้าถูกจับไว้แล้ว ข้าจะนับแค่สามครั้งเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่ออกมาก็รอเก็บศพของเพื่อนทั้งสองของเจ้าได้เลย อะไรนะ เฉินหลินกับลีนิวโดนจับงั้นหรอ สาม สอง หนึ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว ลีซ่งเทียนมาอยู่ที่นี่งั้นหรอ หรือว่ามันจะถูกฆ่าตายไปแล้ว ข้าว่าเขาก็เป็นแค่เต่าหดหัวที่ไม่กล้าออกมาก็เท่านั้น